นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักผักนะคะ แบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ สภาเกษตรกรศรีสะเกษร่วมกับพาณิชย์จังหวัด จัดแข่งขันมัดหอมแดง ในงานเทศกาลหอมแดงอำเภอยางชุมน้อย หอมแดงสื่อรัก รักใครให้หอมค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษอำเภอยางชุมน้อยได้จัดงานเทศกาลหอมแดงกระเทียมดีที่ยางชุมน้อย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยภายในงานมีการออกร้านแสดงผลผลิตทางการเกษตรของแต่ละตำบล เพื่อส่งเสริมการตลาดให้พ่อค้าแม่ค้าได้พบเจรจาซื้อขายกับเกษตรกรโดยตรง และภายในงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษยังได้ร่วมกับพาณิชย์จังหวัดเกษตรอำเภอยางชุมน้อย และภาคีเครือข่าย จัดการแข่งขันการมัดหอมแดง การประกวดผลผลิตกระเทียม และโชว์การมัดหอมแดง ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชาวอำเภอยางชุมน้อยโดยผู้สูงอายุไม่ได้ไปทำงานเหมือนคนหนุ่มสาวก็จะรับจ้างมัดหอมแดง เป็นการหาเงินในหมู่บ้านทำให้มีรายได้ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ได้พบปะเพื่อนบ้านทำให้ไม่เหงา ซึ่งอำเภอยางชุมน้อยปลูกหอมแดงมากที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษ นางสาวพิชามนแซ่จึงหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า วันนี้สภาเกษตรกรจังหวัดได้ร่วมกับพาณิชย์จังหวัดและภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมแข่งขันการมัดหอมแดงสวยงามและรวดเร็ว เพื่อส่งเสริมการตลาดสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลผลิต สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินในงานเทศกาลหอมแดง เพื่อสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวบ้านอำเภอยางชุมน้อย โดยทุกตำบลทั้งเจ็ดตำบลจะส่งตัวแทนเข้าแข่งขันการมัดหอมแดง นอกจากนั้นแล้วเกษตรอำเภอยางชุมน้อยยังได้จัดการประกวดผลผลิตกระเทียมที่มีปลูกในพื้นที่เช่นเดียวกันด้วยค่ะ ด้านสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเตรียมบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณวิหารหลวงพ่อโตค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษนายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานประชุมคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสรุปผลการดำเนินงานด้านวัฒนธรรมในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และร่วมแลกเปลี่ยนข้อเสนอแนะการดำเนินงานด้านวัฒนธรรมในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกิจกรรมที่สำคัญเช่น กระทรวงวัฒนธรรมมอบประกาศเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้ซึ่งอุทิศตนให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรมท้องถิ่นและของชาติ และในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้ คณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกำหนดจัดพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโดยบัณฑิตพราหมณ์ชื่อดังจาก ยี่สิบสอง อำเภอ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัว และจังหวัดศรีสะเกษ ณ บริเวณหน้าวิหารหลวงพ่อโตสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านเมืองนอกจากนี้สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกำหนดจัดโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยลาว เพื่อแลกเปลี่ยนด้านศิลปะวัฒนธรรมและสืบสานความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างไทยลาว ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เมืองเวียงจันทร์ สปป.ลาวค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะ รวมพลังจิตอาสาขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยใจพอเพียง เนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบสี่ ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่บริเวณหาดนางเหงา ตำบลดูน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ นายสำรวยเกตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดกิจกรรมรวมพลังจิตอาสาขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยใจพอเพียง เนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบสี่ ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายอิทธิพลสุยลานายอำเภอกันทรารม นางพจนีผ่องใสพัฒนาการอำเภอกันทรารม นายชัยทัศน์เคนศรีประธานชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัด นำข้าราชการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ยี่สิบสอง อำเภอ สมาชิกชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัด และหน่วยงานภาคีเครือข่ายร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นางพจนีผ่องใสพัฒนาการอำเภอกันทรารมกล่าวว่าตามที่กระทรวงมหาดไทยได้มอบภารกิจให้กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้ ร้อยสิบสอง โดยการส่งเสริมให้ประชาชนที่มีจิตอาสามีความเสียสละเข้ามาเป็นอาสาพัฒนาชุมชนหรืออช ในระดับหมู่บ้านและผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนผู้นำอชในระดับตำบลโดยอาสาสมัครเข้ามาพัฒนาชุมชนตนเองร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันแก้ไขปัญหาและร่วมรับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นโดยการสร้างพลังชุมชนในการพัฒนาชุมชนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมการพัฒนาชุมชนได้มอบภารกิจให้ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนและอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้มีความเข้มแข็งทั้งสามมิติด้านความมั่นคงด้านความมั่งคั่งและด้านความยั่งยืนโดยมุ่งเน้นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกับภาคีการพัฒนาทั้งเจ็ดภาคส่วนได้แก่ภาครัฐภาคประชาชนภาควิชาการภาคศาสนาภาคเอกชนภาคประชาสังคมและภาคสื่อมวลชนโดยสร้างความรับรู้ความเข้าใจในกระบวนการทำงานและพัฒนาศักยภาพอชหรือผู้นำอช ให้มีความพร้อมในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดหรืออำเภอกำหนดจัดงานภายใต้แนวคิดรวมพลังจิตอาสาขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยใจพอเพียงโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงพลังอาสาพัฒนาชุมชนสร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะเพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมอาสาพัฒนาชุมชนให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายเพื่อน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานและการดำเนินชีวิตของประชาชนต่อไปค่ะ และอำเภอยางชุมน้อยจัดงานเทศกาลหอมแดงกระเทียมดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สี่สิบห้า ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานเทศกาลหอมแดงกระเทียมดีที่ยางชุมน้อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางผ่องศรีแซ่จึง สสศรีสะเกษเขตแปด นางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนางมณิกาเกตกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนายวิชัยศรีโพงามเกษตรจังหวัดนายสฤษดิ์รัตนวงศ์นายอำเภอยางชุมน้อยคณะกรรมการอำนวยการจัดงานหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงอำเภอยางชุมน้อยร่วมในพิธีเปิดเป็นจำนวนมากภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วยการประกวดนางงามดอกหอมบานการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำการประกวดมิสกระเทียมการประกวดธิดาหอมแดงการประกวดผลผลิตหอมแดงการประกวดผลผลิตกระเทียมการออกร้านนิทรรศการ การออกร้านแสดงและจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรอำเภอยางชุมน้อย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกหอมแดง ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่แสดงออกถึงอัตลักษณ์ท้องถิ่นของชาวอำเภอยางชุมน้อย ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการตลาดหอมแดง ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น นายสฤษดิ์รัตนวงศ์นายอำเภอยางชุมน้อยกล่าวค่ะว่า หอมแดงเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอยางชุมน้อย มีพื้นที่การเพาะปลูกหอมแดงจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่ มีผลผลิตในแต่ละปีประมาณ สี่พัน ตัน ทำรายได้ให้แก่เกษตรกรปีละประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท หอมแดงจึงเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของคนยางชุมน้อย ดังนั้นอำเภอยางชุมน้อยจึงได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง และส่วนราชการหน่วยงานทุกภาคส่วน จัดงานเทศกาลหอมแดงกระเทียมดีที่ยางชุมน้อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สี่สิบห้า ขึ้น โดยได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนในอำเภอยางชุมน้อยเป็นอย่างดี จึงขอเชิญชวนร่วมเที่ยวชมงานเทศกาลหอมแดงกระเทียมดีที่ยางชุมน้อย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สี่สิบห้า ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ซินเจียยุอีซินนี่หัวชัย สวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก